วัน อยู่บำรุงซัดเดือดเหล่าหมอดูก่อนแซะถึงเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีหลังวัน อยู่บำรุงสสกทมพรรคเพื่อไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาและพาดพิงไปถึงเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้หลังจากที่เฟี้ยวฟ้าวออกมาเผยว่าวิญญาณของแตงโมมาหาตนเพื่อร่ำลาและกอดกันครั้งสุดท้ายโดยในวันโพสต์ข้อความระบุว่าเฟี้ยวฟ้าวบอกแตงโมมาหามากอดลาครั้งสุดท้ายเขาน่าจะไปหาแฟนเขานะไม่ใช่เธอนอกจากนี้ยังโพสต์อีกหลาย status ที่ฟาดถึงกระแสต่างๆเกี่ยวกับข่าวการเสียชีวิตของแตงโมหลังมีเหล่าหมอดูออกมาเปิดคำทำนายต่างๆพร้อมทั้งอ้างว่าสามารถสื่อกับแตงโมได้โดยระบุว่าพวกหมอดูและเหล่าอเวนเจอร์มึงอย่าโม้เยอะน้ำคันและยิ่งพูดยิ่งดูแย่นะพวกมึงขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ